รวมบัญชีเงินฝากนะครับหรือสลากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินอัตราดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่ 1.41% นะครับไปจนถึงสูงสุด step up แบบขั้นบันได 11.73% ต่อปี แล้วก็มีตัวสลากมังกรหยกที่ช่วงนี้กำลังเปิดจองนะครับเปิดซื้ออยู่นะจากธนาคารธกส.เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปีนะครับฤดูรับดอกเบี้ยให้ชุ่มฉ่ำกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดจากธนาคารออมสินสามารถที่จะไปขอเปิดบัญชีได้ทุกสาขาของธนาคารออมสินทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดการคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.2 ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.41 1 ต่อปีระยะเวลาการรับฝากสามารถที่จะเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้นะจนถึง 30 มิถุนายน 2568 สิ้นเดือนเลยทีเดียวนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนที่ถอนนะครับจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำที่สุดภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์นะครับเอาไว้นะ เพราะนั้นสามารถที่จะผูกบัญชีกับเงินฝากเผื่อเรียกเพื่อรับอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เงินต้นคืนได้นะครับธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญฤดูรับดอกเบี้ยให้ชุ่มฉ่ำกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยดังต่อไปนี้หากฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาทให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.52% ต่อปีหากฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไปให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.64% ต่อปีจากธนาคารออมสินนะครับบุคคลธรรมดาอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายเดี๋ยวเราไปดูแคมเปญกันเรามาดูเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำสูงสุดที่ 11.64% ต่อปี เงื่อนไขการรับฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน หากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ยอดฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาท จะได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.3 ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.52 ต่อปี หากฝากเงินฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยจะได้รับร้อยละ 1.4 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.64 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามยอดฝากแต่ละรายการ ไม่ใช่ยอดฝากรวมสะสมนะครับ เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วย ระยะเวลาการรับฝากฝากได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เป็นแคมเปญของเดือน มิถุนายน 2568 ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด เพราะนั้นระมัดระวังด้วย ถ้าใครอยากจะฝาก แนะนำให้ฝากให้ครบ 7 เดือนนะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่าย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีสำหรับนิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ย โดยอัตราดอกเบี้ยจะ โอนนะครับ อัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์ไว้ในตอนที่เปิดบัญชีเงินฝากนั่นเองนะครับ เพราะนั้นดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดีนะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกแคมเปญเงินฝากล้อมเพชรนะครับ 13 เดือน 14 วัน ให้อัตราดอกเบี้ยรายเดือนแบบขั้นบันไดหรือแบบ step up นะครับ สูงสุดที่ 11.73% ต่อปีนะครับ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำเฉลี่ยแล้ว 2.12% ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญนี้กันจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ เปิดรับฝากแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายน 2568 นี้นะครับ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ ใครอยากฝากห้ามพลาดเด็ดขาด ตัวแคมเปญนี้นะครับจะให้อัตราดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเป็นในรูปแบบของขั้นบันได เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ถึง 30 มิถุนายน 258 เท่านั้นนะครับ หรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากแคมเปญนี้นั่นเอง เงื่อนไขหลักนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยจึงจะฝากได้ ยอดฝากขั้นต่ำครั้งละ 10,000 บาท รวมสูงสุดไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อรายเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ไปจนถึง 30 มิถุนายน 2568 หรือธนาคารจะแจ้งปิดรับฝากนั่นเอง อัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2568 อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการอยู่ที่ 1.8% ต่อปี หรือเทียบเท่า 2.12% ต่อปีสำหรับเงินฝากประจำ โดยอัตราดอกเบี้ยจะแบ่งเป็นช่วงดังต่อไปนี้ ช่วงที่ 1 นะครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ถึง 31 มีนาคม 2568 อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.44% ต่อปี หรือช่วง 11 เดือน ช่วงที่ 2 1 เมษายน 2569 ถึง 31 พฤษภาคม 2569 อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.5% หรือ 2 เดือน ช่วง 2 เดือน ช่วงที่ 3 1 มิถุนายน 2569 ถึง 14 มิถุนายน 2569 นะครับ 11.73% นะครับ หรือประมาณ 14 วันเนาะ สเต็ปขั้นบันไดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณดูการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากเมื่อครบกำหนดวันที่ 14 มิถุนายน 2569 คุณจะได้รับอัตราเงินต้นนะครับ ได้เงินต้นไปเลยบวกกับดอกเบี้ยนะครับ ที่เป็นดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการ 1.8% ต่อปี ระยะเวลาการฝาก 13 เดือน 14 วันนะครับ หมดเขตรับฝากตั้งวันที่ 30 มิถุนายน 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับฝากนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ ด้วยเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving นะครับ ส่งเสริมการออมด้านผลิตภัณฑ์เงินฝากดอกเบี้ยสูง ฝากถอนได้ไม่จำกัดรับดอกเบี้ยแบบรายเดือน อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 1.75% ต่อปีนะครับสำหรับวงเงินไม่เกิน 10 ล้านบาทเดี๋ยวเรามาเงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน หรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการ เปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับเพียง 500 บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดไม่จำกัดนะครับ โดยรายละเอียดอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ มันมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 0.9% จนถึง 1.75% ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับ ตารางอัตราดอกเบี้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 1.75% ต่อปี หากวงฝากคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาทในได้รับอัตราดอกเบี้ย 0.9% ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกัน เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับพอสนะครับหรือสมาชิกของสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับ Life Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล และกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่ 1 ไม่จำกัดอายุผู้เปิดบัญชี เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้น และไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม บัญชีเงินฝากขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภค ชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่น การรับเงินรางวัล แล้วก็รับดอกเบี้ย หรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่ 15 ของเดือน โดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้น เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.เอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ อันนี้ก็ต้องมีเอกสารนี้ประกอบด้วย ภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนสิทธิประโยชน์อื่นๆ ได้รับบัตร ATM และได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น การรักษาบัญชีค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินฝากครั้งละ 50 บาท ในกรณีบัญชีหยุดการเคลื่อนไหว 1 ปี และยอดเงินต่ำกว่า 500 บาท หรือหากจำนวนเงินฝากคงเหลือในบัญชีต่ำกว่าค่าธรรมเนียมที่กำหนด และหักค่าธรรมเนียมทั้งหมด และปิดบัญชีโดยทำการหักค่ารักษาบัญชีปีละ 2 ครั้งเดือนนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้น และไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม เปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ เพื่อรับชำระค่าสาธารณูปโภค ชำระหนี้เงินกู้ได้นะครับ สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากจากบัญชีอื่น การรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ จากดอกเบี้ยเงินฝากรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอน ต้องเป็นบัญชีบุคคลเดียวกันนะครับ เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานเข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.เอกสารแสดงสมาชิกสภาเข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB นะครับ ค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชีเงินฝากภายใน 30 วันนับตั้งแต่เปิดบัญชีคิดค่าธรรมเนียม 100 บาทต่อบัญชีนะครับขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกของการเปิดขายสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับฝาก 100 บาทลุ้น 10 ล้านบาทนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในสลากที่ออกใหม่นะครับแล้วก็มีให้ลุ้นรางวัลหน่วยละ 100 บาทฝากครบ 2 ปีรับดอกเบี้ย 0.2% ต่อปีนะครับรางวัลพิเศษนะครับมีรางวัลพิเศษรางวัลละ 1 ล้านบาทรวมรางวัลสูงสุด 16 ล้านบาทด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัว สลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกกันดีกว่านะครับเพราะนั้นใครที่อยากเปิดนะครับก็สามารถนะครับไป เปิดตัวสลากนะครับได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มนิติบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภทการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ 100 บาทผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคารตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปอายุการรับฝาก 2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปีจะได้รับอัตราดอกเบี้ย หน่วยละ 0.4 บาทนะครับคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.2 ต่อปีโดยธนาคารธกส.จะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติผู้ฝากไม่ครบ 3 เดือนธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก 2 บาทต่อหน่วยถอนคืนได้ 98 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ 2,101,402 รางวัลเป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ 96,990,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 เสี่ยงหมวดจำนวน 1 รางวัลรางวัลละ 10 ล้านบาทรางวัลที่ 1 ต่างหมวดจำนวน 99 รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้งนะครับจำนวนรางวัลจำนวน 300 รางวัลรางวัลละ 5,000 บาทรางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้งจำนวน 1,000 รางวัลรางวัลละ
2,500 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัวหมุน 1 ครั้งจำนวน 100,000 รางวัลรางวัลละ 600 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมุน 2 ครั้ง จำนวน 2 ล้านนะครับรางวัลรางวัลละ10รางวัลละ10 บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี 16 รางวัลด้วยกัน รางวัลละ 1 ล้านบาทนะครับ โดยจะจับนะครับครั้งละ 2 รางวัลนะครับ รางวัลละ 1 ล้านบาท โดยจับในปี 2568 ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี 2569 เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี 2570 ในเดือนมีนาคมนะครับนะรางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใคร นะครับสนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ธกส.ก็ห้ามพลาด การออกรางวัลออกรางวัลวันที่ 16 ของทุกเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมจะออกรางวัลวันที่ 17 ของทุกปี ออกรางวัลครั้งแรกวันที่ 16 มิถุนายน 2568 รางวัลที่ 1 ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดจากจำนวนหมวดสลากทั้งหมด 100 หมวด ตลอดระยะเวลาการออก รางวัลสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยกและรางวัลพิเศษ ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดเฉพาะหมวดที่รับฝากได้ และยังไม่ครบอายุการรับฝากนะนั่นเองทำให้ไอรางวัลพิเศษเนี่ยยังไงก็มีคนถูกนะครับยังไงก็มีคนถูก สิทธิการจับรางวัลผู้ที่ฝากภายในวันที่ 15 ของเดือน จะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆ โดยสลากแต่ละหน่วยนะครับจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัล 24 ครั้ง 24 งวดด้วยกันนะครับ การออกรางวัลจะออกรางวัลถ่ายทอดสด การออกรางวัลผ่าน Facebook Fanpage ธกส.นะครับ YouTube นะ BAAC Thailand แล้วก็ตรวจสอบผลการออกรางวัลผ่านธนาคารผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร www.baac.or.th นะครับหรือแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นั่นเองนะครับเงื่อนไขการเปิดรับฝากนะครับเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัลนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรผู้ที่ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile สามารถขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขาโดยธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมสำหรับการขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ฉบับละ 20 บาทการโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้นไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบมีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากออมทรัพย์ ฉบับละ 50 บาทและผู้โอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ตั้งแต่ผู้ทรงคนที่ 2 ต้องเสียภาษีร้อยละ 15 ของดอกเบี้ย สลากออมทรัพย์เมื่อครบกำหนดกรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทหรือผู้จัดการมรดกสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์เป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับเพราะไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่ 2 นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกส.มาณที่นี้สามารถสอบถาม 02 0555 0555 ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง